วัดพระธรรมกายคานากาวะได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ 24 กรกฎาคม พุทธศักราช 2547 ตั้งอยู่เขตโคคุบุคิตะ อำเภอเอบินา อยู่ห่างจากสถานีรถไฟคาชิวาได ด้วยการเดินเท้าประมาณ 15 นาที มีลักษณะเป็นอาคาร 3 ชั้น มีพื้นที่ทั้งหมด 1,108 ตารางเมตร มีที่จอดรถได้ 10-12 คัน เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันคือ พระบัญชาสุปฏิทิโต พรรษา 25 อายุ 49 ปี และได้สถาปนาเป็นวัดพระธรรมกายคานากาวะอย่างเป็นทางการขึ้น ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2551 โดยมีพระมหาด็อกเตอร์สมชาย ฐานาวุฒโธ เป็นประธานสงฆ์ในพิธี วัดพระธรรมกายคานากาวะได้จัดกิจกรรมงานบุญเป็นประจำในอาทิตย์แรกของเดือน คือพิธีบูชาข้าวพระและเจริญภาวนา จัดพิธีอุทิศส่วนกุศลและปล่อยสัตว์ปล่อยปลา รวมทั้งพิธีกรรมต่างๆ ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่นวันพระ วันมาฆบูชา วันทอดกฐิน รวมถึงวันสำคัญทางวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามของไทยและสากล และร่วมการสร้างวัดพระธรรมกายคานากาวะให้เป็นพุทธสถานอันศักดิ์สิทธิ์ อยู่คู่กับจังหวัดคานากาวะแห่งนี้ตลอดไป